เราอยู่ที่กุกุสัมปาตะบรรพต คือสถานที่นิพพาน ของหลวงปู่พระมหากัสสปะเถระ พระผู้เป็นเอตัตคะที่พระพุทธเจ้ายกย่องว่าเป็นเลิศกว่าภิกษุใดในด้านการถือธุดงควัตร ซึ่งจุดนี้ถ้าคนไทยเราจะเรียกว่าเขาตีนไก่ อยู่ในอาณาเขตเมืองเดิมของราชคฤห์ อยู่ในแคว้นมคธ ซึ่งจุดนี้อยู่ห่างจากเมืองพุทธคยาประมาณ ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร อยู่ห่างจากเมืองราชคฤห์ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ถ้าเดินทางมาจากต้นพระศรีมหาโพธิ์จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง แต่ถ้าเป็นรถใหญ่ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง เมื่อเดินทางมาแล้วรถจะมาจอดตรงบริเวณสถานีรถไฟเมืองกูรป้า เมื่อรถมาจอดสถานีรถไฟต้องเดินเท้าจากสถานีรถไฟมาถึงภูเขาประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตร แล้วเดินขึ้นบันไดอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ขั้น โดยยอดเขาสูงเบ็ดเสร็จ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดเก้า เมตร อาจจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง ก็ค่อนข้างเหนื่อยพอสมควร โดยจุดนี้เป็นจุดที่เชื่อว่าพระมหากัสสปะเถระท่านได้มาพร้อมกับลูกศิษย์ลูกหา พร้อมด้วยผู้ศรัทธาเป็นจำนวนมาก เดินทางมาสู่ที่นี่ แล้วท่านให้โอวาทเป็นครั้งสุดท้าย แก่บรรดาลูกศิษย์ทั้งปวง พร้อมกันนั้นท่านยังได้อธิษฐานฤทธิ์รวมเอาภูเขาสามลูก คือภูเขากุกุสัมปาตะบรรพต ภูเขาเวภาลบรรพต และก็ภูเขาอีกลูกหนึ่ง อธิษฐานให้สามลูกนี้รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน และตัวของท่าน ก็เข้าสู่พระนิพพาน บริเวณใจกลางของภูเขาทั้งสามลูกนี้ ซึ่งท่านได้อธิษฐานว่าขอสรีระของท่านจงอย่าได้เน่าเปื่อยไป แม้กระทั่งดอกไม้ที่ลูกศิษย์ลูกหาได้นำมาบูชาก็จงอย่าได้เหี่ยวเฉาไป ตราบกระทั่งถึงยุคของพระศรีอริยเมตไตร เมื่อถึงยุคกาลนั้นพระศรีอริยเมตไตรเมื่อตรัสรู้แล้วจะมาเอาสรีระของพระมหากัสสปะวางบนพระหัตถ์ด้านขวา แล้วเข้าเตโชธาตุคือเข้ากสิณไฟ แล้วก็ชาปนสรีระของพระมหากัสสปะ เพราะเนื่องจากว่าพระศรีอริยเมตไตรกับพระมหากัสสปะเคยเกิดร่วมชาติกันครั้งหนึ่ง พระมหากัสสปะเกิดเป็นช้าง พระศรีอริยเมตไตรเกิดเป็นควานช้างหลวงของพระเจ้าแผ่นดิน ตอนนั้นพระศรีอริยเมตไตรได้ใช้ให้ช้างพระมหากัสสปะไปเอาเหล็กร้อนๆที่แดงฉานด้วยเปลวไฟ แล้วก็พาไปแสดงให้พระเจ้าแผ่นดินดูว่าช้างได้ฝึกดีแล้ว แม้กระทั่งหยิบเหล็กร้อนขึ้นมาก็ยังทำได้ ซึ่งช้างพระมหากัสสปะก็ทำอย่างนั้น แต่สุดท้ายก็ไม่อาจทนพิษบาดแผลไหว ก็ตายลงไป ก็เกิดเป็นกรรมที่ผูกพันกัน ดังนั้นพระมหากัสสปะก็จึงได้รอให้พระศรีอริยเมตไตรเมื่อตรัสรู้แล้ว มาทำการชาปนกิจสรีระของท่านที่นี่ ซึ่งบริเวณจุดนี้จะมีสถูปอยู่สองสถูปในช่องเขาที่เชื่อว่าเป็นจุด ที่ฝังสรีระหรือว่าเก็บรักษาสรีระของพระมหากัสสปะ คือจุดที่ตั้งของสถูปเล็กๆภายในบริเวณสามเขาที่พิงกันอยู่ ลักษณะจะเป็นเขาทั้งสามลูกพิงอิงแอบซึ่งกันและกันดูน่าอัศจรรย์ โดยชาวไต้หวันร่วมกับพระอาจารย์ใหญ่ชาวลาดัก ได้มาร่วมกันสร้างไว้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ และก็สร้างเป็นรูปเคารพของหลวงปู่พระมหากัสสปะเอาไว้ภายในสถูปเจดีย์ แล้วต่อมาอีกสามปี ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ภิกษุณีชาวไต้หวันก็ขึ้นไปสร้างสถูปเจดีย์อยู่บนยอดเขาลูกนี้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่าจุดนี้เป็นจุดสำคัญที่พระมหาเถระองค์ที่รับการยกย่องจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นเลิศกว่าภิกษุใดในด้านการถือธุดงควัตรได้มาเข้าสู่พระนิพพานที่นี่ หลวงปู่พระมหากัสสปะเป็นพระมหาเถระสำคัญ ซึ่งมากบารมีมาตั้งแต่ท่านถือกำเนิด ทันทีที่ท่านเกิดขึ้น ปรากฏว่าเกิดภูเขาทองสองลูกมาพร้อมกับท่านด้วย คือที่บ้านของท่านขุดค้นเจอเหมืองทองสองลูก บ้านท่านมีพื้นที่ประมาณสิบตารางกิโลเมตร พระมหากัสสปะเกิดในตระกูลพราหมณ์มหาศาล เป็นตระกูลพราหมณ์ใหญ่ที่ร่ำรวยมหาศาลมาก และตลอดชีวิตของท่านที่ท่านเติบโตขึ้นมา พ่อกับแม่บำรุงบำเรอด้วยของอันเลิศของอันปราณีตจนตลอด พอถึงวัยจะต้องแต่งงาน พระมหากัสสปะเองไม่ปรารถนาจะแต่งงาน เพราะใจของท่านคิดอยู่อย่างเดียวว่าต้องการแสวงหาความพ้นทุกข์ ไม่ต้องการจะครองเรือนแบบฆราวาส แต่พ่อแม่ของท่านด้วยความที่มีลูกชายคนเดียว จึงต้องการให้สืบตระกูล เพราะเป็นตระกูลใหญ่ และก็เป็นตระกูลที่มั่งคั่ง ด้วยความกตัญญูของพระมหากัสสปะไม่อาจขัดใจพ่อแม่ได้ ดังนั้นท่านก็เลยปั้นเป็นรูปผู้หญิงที่งดงามชนิดที่ท่านคิดว่าคงจะไม่มีมนุษย์ใดจะงามได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็นำไปให้พ่อกับแม่ของท่าน บอกว่าหากท่านพ่อท่านแม่ หาผู้หญิงที่มีรูปโฉมงามปานประหนึ่งรูปที่ลูกสร้างขึ้นมานี้ได้ ลูกจะยอมแต่งงานด้วย พ่อแม่ก็ฉลาดปานกัน พ่อแม่คิดว่าลูกเรามีบุญขนาดนี้ ชะลอยจะต้องมีผู้หญิงที่เกิดมาคู่บุญกับลูกเรา ดังนั้นจึงได้สั่งให้ช่างหล่อด้วยทองคำเป็นรูปลักษณ์ที่ลูกปั้นขึ้นมา แล้วก็แห่แหนไปโดยทั่ว ก็ไปเจอ นางภัททกาปิราณี เป็นหญิงงามที่ปานประหนึ่งในรูปที่หล่อขึ้นมาไม่ผิดเพี้ยนเลย เพราะตัวนางภัททกาปิราณีก็คือคู่บารมีคู่บุญกับพระมหากัสสปะนั่นเอง ทันทีที่รู้ว่าพ่อไปหาเจอผู้หญิงที่งามขนาดนี้ พระมหากัสสปะก็ไม่รู้จะทำยังไง จึงได้ส่งจดหมายตั้งใจจะบอกน้องหญิงนี่ว่า ตัวพี่ไม่อยากจะแต่งงาน ขอน้องหญิงจงปฏิเสธเถิด แม้แต่ตัวนางภัททกาปิลานีเองก็ปรารถนาเช่นเดียวกัน ไม่อยากจะแต่งงานเหมือนกัน สร้างบุญมาด้วยกัน เป็นคู่บุญเป็นคู่ธรรมกัน ตั้งใจว่าชาตินี้จะมาเกิดเป็นชาติสุดท้ายเหมือนกัน ไม่อยากจะแต่งงานเช่นเดียวกัน ปรากฏว่าเขียนจดหมายมาบอกพระมหากัสสปะ เช่นเดียวกันว่าตัวน้องไม่ปรารถนาการครองคู่ ขอท่านพี่จงปฏิเสธน้องเถิด ต่างคนต่างส่งจดหมาย แต่กลายเป็นว่าตัวของคนรับใช้ทั้งสองคนมาเจอกันกลางทาง แลกจดหมายกันดู ปรากฏก็เปลี่ยนจดหมายใหม่ เป็นว่าให้รีบมาสู่ขอซึ่งกันและกัน สุดท้ายพระมหากัสสปะจึงต้องแต่งงานกับนางภัททกาปิลานี พอแต่งงานกันไปตอนท่านอายุ ยี่สิบ ครองเรือนด้วยกันประมาณ สี่สิบ กว่าปี จนพ่อแม่ท่านเสียชีวิต แต่ตลอดระยะเวลาที่ครองคู่กันมาไม่เคยถูกเนื้อต้องตัวกันเลย พระมหากัสสปะท่านตั้งใจโดยการอธิษฐานพวงมาลาสดเอาวางไว้ขั้นระหว่างท่านกับนางภัททกาปิลานีบนเตียงที่นอนด้วยกัน และท่านอธิษฐานว่าหากแม้ท่านมีราคะจิตกำเริบขึ้นมาแม้เพียงเล็กน้อย ขอดอกไม้จงแห้งเหี่ยวไปเถิด ตลอดระยะเวลา สี่สิบ กว่าปี ดอกไม้นี้ไม่เคยแห้งเหี่ยวเลย เป็นอัศจรรย์ ต้องบอกว่าบุคคลที่จะไม่มีกามฉันทะปะทุขึ้นมาเลย คนแบบนี้ไม่ใช่ปุถุชนแล้ว คนแบบนี้หรือว่าจิตแบบนี้คือจิตแห่งภูมิสกิทาคามีแล้ว ดังนั้นพระมหากัสสปะไม่ใช่ธรรมดาแล้ว ตั้งแต่ลงมา เพราะฉะนั้นจิตของท่านเนี่ยพ้นภูมิปุถุชนไปแล้ว จนเมื่ออายุ หกสิบสาม พ่อแม่ท่านเสียชีวิตไป ท่านจึงตั้งใจจะออกบวช แล้วก็บอกนางภัททกาปิลานี นางภัททกาปิลานีก็ปรารถนาจะออกบวชเช่นเดียวกัน ต่างคนต่างเดินไปคนละทาง ทันทีที่สองฝ่ายนี้แยกจากกันไปคนละทาง แผ่นดินสะท้านหวั่นไหวสะเทือนเลื่อนลั่น ปานประหนึ่งจะร่วมแสดงความเสียใจว่า นับจากนี้ผู้มีบุญบารมีใหญ่ทั้งสองนี้จะไม่เดินร่วมทางกันอีกต่อไปแล้ว ในวัฏฏะสังสารอันยาวนาน ทันทีที่มหาปฐพีสถานหวั่นไหว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงรับรู้ด้วยญาณทันที พระองค์เสด็จมาสามคาวุธเพื่อจะมารอรับพระมหากัสสปะ ทันทีที่พระมหากัสสปะได้เดินมา แล้วก็เห็นฉับพลันทรังสีแต่ไกล สว่างไสวสวยสดงดงาม พร้อมด้วยมหาบุรุษลักษณะ สามสิบสอง ประการ พระมหากัสสปะเองก็แตกฉานในไตรเพท รู้ทันทีว่าบุคคลนี้หากแม้นออกบวชจะต้องเป็นเอกบุรุษ เป็นมหาศาสดาเป็นแน่ ใจของท่านจึงปล่อยศรัทธาออกมาทันที เข้าไปใกล้ๆพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งใจบรรจงลงกราบด้วยชีวิตของท่าน แล้วก็ฝากชีวิตถวายชีวิตของท่านกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การกราบครั้งนั้นเป็นการกราบอันยิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสต่อมาว่าหากแม้นมหากัสสปะได้กราบบุคคลอื่นด้วยความศรัทธาด้วยความตั้งใจเช่นนี้โดยบุคคลนั้นไม่ได้มีความดีในระดับของสัมมาสัมพุทธะเฉกเช่นเราบุคคลที่รับการกราบนั้นจะหัวแตกเป็นเจ็ดเสียงทีเดียวไม่อาจรองรับการกราบของพระมหากัสสปะได้นี่บารมีมากขนาดนั้นเมื่อพระมหากัสสปะได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าให้โอวาทสามประการ ท่านรับโอวาทสามเป็นการบวชในเวลาไม่นานท่านก็บรรลุอรหัตผลในทันที ตัวของท่านเมื่อบวชแล้วท่านถือธุดงควัตรสามประการมาโดยตลอดประการที่หนึ่งท่านถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตรคือเอาผ้าห่อศพมาใช้เป็นจีวรตลอด ไม่รับจีวรของคฤหัสถ์ไม่รับจีวรที่คนเข้าถวายท่านจะไปบังสุกุลผ้าจากศพแล้วก็เอามาเย็บเอามาปักเอามาร้อยเรียงกันจนเป็นจีวรแล้วก็ห่มอยู่อย่างนั้นจนตลอดชีวิตนี่ประการที่หนึ่ง ประการที่สองที่ท่านรักษาคือการบิณฑบาตเป็นวัตร ท่านจะต้องออกบิณฑบาตตลอดไม่รับอาหารจากในบ้านเรือน ประการที่สามท่านจะอยู่ป่าเป็นวัตรคือท่านจะนอนในป่าไม่นอนในที่มุ้งที่บังไม่นอนในที่อาคารใดๆ ท่านจะรักษาสามประการนี้เป็นข้อธุดงควัตรจนต่อมาระยะหลังท่านก็เพิ่มเติมเข้ามาอีกอีกสิบประการอย่างเช่นการถือผ้าสามผืนเป็นวัตรการออกบิณฑบาตไปตามลำดับการอยู่โคนไม้เป็นวัตรและที่สำคัญคือท่านปฏิบัติเนสัชชิกังคะ คือท่านไม่นอนให้หลังติดพื้นจนตลอดชีวิตนี่อัศจรรย์มาก เพราะคราวครั้งหนึ่งตอนพระพุทธเจ้าใกล้จะเสด็จดับขันธปรินิพพานตอนนั้นพระองค์ตั้งใจจะเปิดคุณงามความดีของพระมหากัสสปะ ท่านก็เลยเรียกพระมหากัสสปะมาในท่ามกลางหมู่สงฆ์ แล้วก็ถามพระมหากัสสปะว่าดูก่อนกัสสปะเธอมีอายุมากแล้ว จากนี้เป็นต้นไปเธอจงมาอยู่กับเราตถาคตเถิดไม่ต้องเที่ยวจาริกเดินไปไหนต่อไหนแล้วไม่ต้องใช้จีวรที่มาจากผ้าบังสุกุลแล้วแล้วก็ไม่ต้องนอนอยู่ป่าแล้วมาอยู่กับเราตถาคตเถิดจะได้ดูแลซึ่งกันและกันเพราะเธอมีอายุมากแล้ว ตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสเรียกตอนนั้นพระพุทธเจ้าปลงพระชนมายุสังขารใกล้จะเสด็จดับขันธปรินิพพานพระมหากัสสปะมีอายุได้ร้อยแปดปีในขณะนั้นเพราะออกบวชตอนอายุหกสิบสามปีมาถึงสี่สิบห้าปีก็ร้อยแปดปีพระมหากัสสปะท่านปฏิเสธพระพุทธเจ้าท่านประนมมือด้วยเสียงกล้าวข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันขอประทานพุทธานุญาตในการถือธุดงควัตรเป็นประการต่างๆสืบต่อไปเถิดพระพุทธเจ้าข้าพระเจ้าก็ตรัสถามว่ากัสสปะเธอเห็นประโยชน์อะไรจึงจะถือธุดงควัตรนี้สืบไป พระมหากัสสปะตอบพระพุทธเจ้าว่าประการที่หนึ่งเป็นไปเพื่อความผาสุกในปัจจุบันของหม่อมฉัน เพราะการถือธุดงควัตรเป็นความสุขเป็นความสบายในแบบของพระอริยบุคคลของท่าน ประการที่สองเป็นไปเพื่ออนุเคราะห์แก่ชนรุ่นหลัง ชนรุ่นหลังสืบไปจะได้มีแบบอย่างในการถือปฏิบัติให้เคร่งครัดด้วยธุดงควัตรอีกทั้งชนรุ่นหลังจะได้พูดกันว่า ในสมัยพุทธกาลยังมีภิกษุชราอยู่รูปหนึ่งที่ตั้งใจจะปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าด้วยข้อวัดอันเคร่งครัดด้วยการถือธุดงควัตรทั้งสิบสามประการนี้ดังนั้นอาศัยประโยชน์เหล่านี้จึงเป็นปัจจัยที่หม่อมฉันจะขออนุญาตถือธุดงควัตรนี้ต่อไปพระเจ้าก็ประทานสาธุการให้ ดังนั้นพระเจ้าเปิดคุณธรรมความดีให้รู้เลยว่าตลอดชีวิตในการบวชของพระมหากัสสปะท่านไม่เคยนอนให้หลังนาบลงไปบนเตียงนอนบนกระดานไม้ใดๆเลยและพระมหากัสสปะนอนยังไงพระมหากัสสปะใช้วิธีการนั่งท่านพักเหมือนกันแต่ใช้วิธีการนั่งถ้าเรานึกภาพไม่ออกให้ดูอย่างหลวงปู่เกษมเขมโกสุสานพระไตรลักษณ์จังหวัดลำปางหลวงปู่เกษมไม่ได้นอนให้หลังติดพื้นท่านเองใช้วิธีการนั่งแล้วก็หลับแบบช้างมูบ ตัวท่านเองเพิ่งจะมานอนบนเตียงก็ต่อเมื่อในหลวงรัชกาลที่เก้ากราบอาราธนาท่านให้เข้ารักษาในโรงพยาบาลในช่วงบั้นปลายของท่านแล้วท่านก็รับอาราธนาของพระเจ้าแผ่นดินในขณะนั้นท่านได้ยกเลิกการถือธุดงควัตรในข้อเนสัชชิกังคะแสดงให้เห็นถึงความไม่ยึดติดของท่านเป็นอย่างยิ่งหลวงปู่พระมหากัสสปะถือทั้งสิบสามประการเป็นอัศจรรย์จริงๆพอถึงวาระที่พระเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระมหากัสสปะมาไม่ทันส่งเสด็จลมหายใจสุดท้ายของพระศาสดาณเมืองกุสินาราผ่านไปเจ็ดวันจนถึงวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระในงานครั้งนั้นเจ้ามัลลกษัตริย์ทั้งสี่ท่านเอาคบไฟไปจุด แต่จุดเท่าไหร่ก็จุดไม่ติดจนพระอนุรุทธะที่เป็นพระเถระในที่ประชุมนั้นบอกว่า เหล่าเทวดาทั้งหมดในหมื่นจักรวาลที่มาชุมนุมกันในการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระในครั้งนี้ตั้งใจจะรอพระมหากัสสปะให้เดินทางมาทำการกราบขอขมาพระพุทธเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายก่อน ดูเถอะว่าพระมหากัสสปะดีขนาดที่ว่าเหล่าพรหมเทพเทวดาทั้งหมื่นจักรวาลยังต้องหยุดรอท่าน จนท่านมาถึงแล้วขึ้นไปบนจิตกาธานกราบขอขมาสรีระองค์สมเด็จพระศาสดาเป็นครั้งสุดท้ายถามว่าทำไมพระอรหันต์จึงยังต้องกราบขอขมานี่คือความไม่ประมาทของพระอรหันต์อีกทั้งในการที่ท่านปฏิเสธพระพุทธเจ้าแม้จะรู้ทั้งรู้แหละว่าพระพุทธเจ้าทรงตั้งใจจะเปิดความดีของพระมหากัสสปะแต่ตัวของท่านเองก็คิดว่าท่านได้ล่วงเกินพระศาสดาที่ปฏิเสธความปรารถนาดีของพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้ตั้งใจจะมากราบขอขมาเป็นครั้งสุดท้ายทันทีที่ท่านได้กราบขอขมาที่ปลายพระบาทแล้วก็ลูกศิษย์ทั้งห้าร้อยได้กราบเสร็จเดินลงจากจิตกาธานไฟอันเป็นทิพย์ที่เทวดาเนรมิตก็แผดเผาโชติช่วงชัชวาลถวายให้แก่สรีระของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นดูเถอะพระมหากัสสปะสำคัญขนาดนั้น ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระพุทธเจ้าทรงกระทำสิ่งที่ไม่เคยมีธรรมเนียมที่พระพุทธเจ้าพระองค์ไหนเคยกระทำมาก่อน คือพระองค์นำสังฆาติของพระองค์มอบให้แก่พระมหากัสสปะ ให้พระมหากัสสปะได้ใช้สังฆตินั้น แล้วก็เอาสังฆติของพระมหากัสสปะมาใช้สอยแทน นี่คือสิ่งที่ไม่เคยมีปรากฏมาก่อนเลย จนพระพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพานไป พระมหากัสสปะได้เห็นเหตุแห่งความเสื่อมของพระธรรมวินัย จึงตั้งใจที่จะ รวบรวมหมู่พระอรหันต์มาทำสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งที่หนึ่ง สามเดือนให้หลังจากพระพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพาน ที่สัตตบรรณคูหา เขาเวภาลบรรพต ใช้เวลาเจ็ดเดือนเต็มกับหมู่พระอรหันต์ห้าร้อยองค์ แล้วนั่นก็เป็นการทำให้พระธรรมวินัยนั้นเป็นปึกแผ่นสืบมาจนปัจจุบัน ในนามของเถรวาท คือวาทะของพระเถระทั้งห้าร้อยนั้น ซึ่งก็ร้อยเรียงกันมา แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ โดยมีพระมหากัสสปะเป็นองค์ประธาน แล้วเมื่อใกล้จะดับขันธ์ พระมหากัสสปะมีอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปี ได้ดูว่าตัวท่านเองจะหมดอายุเมื่อไหร่ ก็ปรากฏว่าอีกวันเดียวจะหมดอายุแล้ว จึงได้แสดงธรรมเป็นครั้งสุดท้ายโปรดลูกศิษย์ที่ยังเป็นปุถุชนว่าให้เร่งความเพียร ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท แล้วก็พยายามที่จะทำที่สุดแห่งทุกข์ให้ได้ อีกทั้งอย่าได้เสียใจกับการจากไปของท่าน อันตัวของพระมหากัสสปะท่านก็พาลูกศิษย์ลูกหามาที่นี่ มาถึงที่กุกุสัมปาตะบรรพตแห่งนี้ แล้วก็อธิษฐานทิ้งร่างวางขันของท่าน อธิษฐานรวมเอาภูเขาสามลูกมาให้เป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็ฝังร่างของท่านเอาไว้ณสถานที่แห่งนี้ โดยเชื่อว่าท่านอยู่ใต้สถูปเจดีย์นี้นั่นเอง สถูปเจดีย์ที่ชาวไต้หวันมาช่วยกันสร้างเอาไว้ ก็เป็นจุดที่มาถึงได้โดยยาก เพราะชาวมหายานศรัทธาพระมหากัสสปะมาก ชาวมหายานนับถือพระมหากัสสปะว่าเป็นสังฆนายกองค์ที่หนึ่งของมหายาน ต่อจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และองค์ที่สองก็คือพระอานนท์ ดังนั้นในยุคแรกที่เขาสร้างพระพุทธปฏิมาจะสร้างพระพุทธเจ้า และสร้างพระอัครสาวกคือพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะไว้คู่กัน แต่ในยุคกลางคือยุคต่อมามหายานจะเปลี่ยนเป็น พระมหากัสสปะและพระอานนท์มาเป็นคู่กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแทน แล้วก็มาถึงช่วงท้ายสุดก็จะเป็นพระวัชรปาณีและปัทมปาณี จึงเป็นอันว่าพระมหากัสสปะนั้นเป็นหนึ่งในพระเถระสำคัญในพระพุทธศาสนา เป็นพระที่ถือธุดงควัตร ถ้าเรามีศรัทธาในพระป่า สายหลวงปู่มั่น หลวงปู่ฝั้น หลวงปู่เสา ให้รู้เลยว่านี่คือต้นตำรับของพระป่าของแท้ อีกทั้งยังมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับบ้านเรา เพราะว่าตามตำนานพระเจ้าเลียบโลก พระมหากัสสปะได้เชิญพระอุรังคธาตุคือกระดูกหน้าอกนำไปบรรจุเอาไว้ที่ภูกำพร้า ซึ่งในการต่อมาก็เรียกว่า พระธาตุพนม เป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสอยู่ในแถบลุ่มน้ำโขง และก็เป็นเหตุให้ลุ่มน้ำโขงนั้น มีพระอริยบุคคลในสายพระป่ามาตามลำดับจนถึงปัจจุบัน นี่คือต้นแบบอย่างแท้จริง เป็นบุญญาลาภเหลือเกิน ที่เรามีโอกาสได้เดินทางมาสักการะบูชาหลวงปู่พระมหากัสสปะ ณ กุกุสัมปาตะบรรพตแห่งนี้